โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
เขาไม่ได้เปลี่ยนไป นะ เขาฝากมาบอกว่าอย่าเอาเขาไปใส่ร้ายป้ายสี อย่าเอาเขาไปนินทา เพราะทุกการนินทาของดำเขารู้หมด นะจ๊ะ อืมสวัสดีทุกท่านนะครับ เนี่ยครับ ขนาดว่าเขาให้เงินมันเรื่องเขาเขาให้เงินแก๊ป เรื่องแก๊ปเขาให้เงินมันไปสองพันมันยังเอาไปบิดในไลน์กลุ่มว่าพี่โมลีให้เงินมันแค่พันเดียวครับ โอ้ยมันไปคอมเมนต์พี่ๆครับดูดูดูความชั่วของมันครับอีดำครับ มันเอามันเอาพี่โมลีไปใส่ร้าย เนี่ย พี่ต้องเตค่ะ พี่จะฟังใคร ระหว่างพี่โมลีกับหนูฟังหนูบ้าง เงินเขาให้หนูมาขาหนูกลับน่ะเขาเรียกแก๊ปให้ ให้มาแค่ให้หนูมาแค่พันเดียวมันไม่พอหรอกพี่ ทั้งทั้งที่เขาให้มันสองพัน แล้วกูถามกลับสมมติว่าพี่โมลีให้เงินมึงพันเดียวเนี่ย มึงกะจะไม่ออกอะไรเลยเหรออีเหี้ย ฮะอีซาด เขาเลี้ยงทุกอย่างครับ แล้วขากลับเนี่ยนะครับเขาเรียกรถแก๊ปให้มันแล้วเขาเนี่ยอ่าส่งจากชนจังหวัดชนเนี่ยมาที่สนามบินดอนเมืองเนี่ยเขาคำนวณแล้วว่าค่าแก๊ปเนี่ยพันห้า แล้วมีค่าทางด่วนอีกนะครับรวมๆประมาณพันเก้าพี่โมลีก็เลยให้เกินมาเป็นสองพันแต่มันเอาไปใส่ร้ายป้ายสีครับอยู่ในไลน์กลุ่มว่าพี่โมลีให้เงินมันมาพันเดียว แล้วทีนี้ไปใส่ความต่อใครครับต่อพี่ต้องตีนะครับ พี่สลีต่ออยู่ในนิทานนะครับพี่พี่เขาก็ถอยสิครับ เพราะพี่โมลีกับ พี่สลีต่อเนี่ยเขารู้จักกันครับ <laughs> เห็นไหมครับสันดานมันครับ ไอ้เนี่ย อันนี้แค่น้ำจิ้มมีอีก มีอีก อืม จะฟังเรื่องไหนดี เรื่องนั่งเรื่องนั่งดื่มกันที่หน้าบ้าน หรือว่าฟังเรื่องที่ หลายครั้งที่ หลายครั้งที่เอ่อเอาเขาไปนินทาให้กับคนนั้นฟัง เกี่ยวกับเรื่องบางเรื่อง แล้วก็หลายครั้งที่ไปใส่ร้ายเขากับ อดีตผัวของตัวเองเอาเรื่องไหนก่อน หืม เอาเรื่องไหนดียาน ยานเอาเรื่องไหนดี <laughs> ลูกมึงเป็นไง เป็นไงลูกมึงอะ ยาน แต่ละตัวครับ จอร์จมีตำแหน่งคือจอร์จก็คงกลัวนั่นแหละครับเขาจึงออกมาโพสต์แบบนั้นแต่ผมก็ตำหนิจอร์จไปเรียบร้อยแล้วแหละครับตั้งแต่ต้นไลฟ์แล้วพี่ นะครับผมก็เป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้ว ในมุมมองของผมผมก็มองว่าจอร์จเสียมารยาทครับ นะครับเสียมารยาทกับพี่หวานเจี๊ยบ แต่ลึกๆเนี่ยมันคือมันกลัว กลัวว่าอียาเนี่ยจะร้องครับเห็นไหมครับ แต่ขอบคุณเรื่องนี้นะครับที่เห็นสันดานพวกมัน อียานมันพลิกลิ้นพลิกไปพลิกมาเห็นไหมครับตอนนี้ พยายามที่จะปกป้องจอร์จแล้วก็ไปปั่นให้ผมมันต้องไปด่าจอร์จมันต้องการปั่นแบบนี้นี่คือสันดานมันไม่มีทาง อืมแล้วพวกมึงทำไมไม่เอาจอร์จอ่ะกูถามหน่อยทำไมถึงไปใส่ร้ายกับมันแบบนี้ กูคนละฝั่งกูออกมาด่าได้อยู่แล้วกูตำหนิได้ตรงๆแต่พวกมึงเนี่ยเอาอียานจอดอีดำอยู่ฝั่งเดียวกัน พวกมึงทำไมถึงแทงมันอ่ะกูถามหน่อย ฮะ พวกมึงไม่ปกติอีดอกวันนี้เหมือนกัน วันนี้มาทำคอนเทนต์ โอ้ย ก็จอร์ดเขาก็คงจะกลัวนะคะ เรื่องที่ว่าจะโดนร้องเรียนโอ้ยอียานใช่ไงอียานออกมาพูดแบบนี้มันยอมรับแล้วว่ามันอะร้องเรียนจอร์ดไง มันจะร้องเรียนจอร์ดเห็นไหม อีพวกนี้มันพลิกลิ้นครับ อียานนี่คือมันกะจะปั่นไง <laughs> ไม่ได้ผลหรอกยาน เออ เรื่องเรื่องแล้วแล้วแล้วจอร์ดเนี่ยนะอันนี้ฝากถึงจอร์ดนะผู้ใหญ่ใจดีพี่หวานเจี๊ยบเขาอยู่กับเธอมาเธอต้องรักเขา เธอต้องรักผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะไอ้สิ่งที่เธอทำเนี่ยฉันตำหนิเธอเลยว่าเธอทำไม่ถูก นะครับแต่ผมไม่ได้ด่าคุณนะว่าอีนั่นอีนี่คือถ้าผมพูดกับคุณดีเดี๋ยว เอฟ ซี มันก็ไปหาว่าผมเข้าข้างคุณอีก <laughs> อันนี้ฉันก็พูดกลางๆว่าเธอไม่สมควรมาโพสต์แบบนี้แล้ว เอฟ ซี เขาให้ลูกสาวเธอ ผู้ใหญ่ใจดีคนนี้เขาให้ลูกสาวเธอนะครับอ่าในมุมมองในมุมมองของคนอื่นยังไงผมผมไม่รู้แต่ในมุมมองของผมผมมองว่าจอร์จไม่มีมารยาท อันนี้ผมก็ตำหนิตรงๆนะ ว่าคุณไม่ถนอมความรู้สึกของ เอฟ ซี นะ อืม คือ ไม่ถึงสามคือคือเนี่ยเรื่องนี้โดยซ้ำเนี่ยเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับจอร์จด้วยซ้ำ แล้วจอร์จออกมาโพสต์แบบนี้จอร์จพลาดไงเห็นไหมอียามันเอาไปเล่นเห็นไหม แต่ก่อนนี่มันด่าเธอเรื่องเสียงในหัวใช่ไหม เนี่ยตอนนี้มันต้องการเอาเธอเป็นพวกนี่เห็นไหมเนี่ยแล้วถามเลยว่าใครเป็นคนเริ่มมาเกมเนี่ย อ่าอีดำไงเพื่อนเธอไงจอร์จ เห็นไหมล่ะ ถ้าถ้าถ้ามันจริงใจกับเธอเนี่ย มันมันจะออกมาไลฟ์สดด่าเธอแล้วมันลบไลฟ์ทำไมจอร์จฉันถามหน่อย อีดำน่ะมันวางระเบิดให้เธอตั้งแต่ทีแรกเห็นไหม เธอเห็นแต่ละตัวไหมตอนเนี้ย เห็นไหมอียานเงี้ยเธอเห็นไหม อ่าอียานมันต้องการปั่นในฉันกับเธอน่ะออกมาด่ากัน อืม สันดานมัน อียานมึงน่ะมันไม่ปกติมึงเพิ่งด่าไอ้จอร์จสามวันเนี่ยเรื่องเสียงในหัวน่ะ มึงเพิ่งมาขู่จะไปร้องเรียนอำเภอจะแฉมันเรื่องอ๋ออะไรอ่ะรับสินบนนู่นนี่นั่นมึงอะขู่มันก่อน <laughs> เห็นไหมครับอีสันดานพวกนี้แต่ละตัวมันพลิกลิ้นครับมันไม่มีความจริงใจกับผู้ใหญ่ใจดีหรอกครับ ผมบอกเลย เนี่ยวันนี้เห็นไหมครับมันอาศัยแบบช่วงจังหวะที่จอร์จออกมาโพสต์แบบนี้นะมันก็ตะล่อมจอร์จไง พวกมึงมึงไม่ได้รักจอร์จจริงๆหรอก นะมึงมึงด่ามันไปไหมมึงไปด่ามันว่าจอร์จนี่โอ้มีเสียงในหัวนี่เป็นไบโพล่าไปด่าไอ้จอร์จเป็นไบโพล่าครับ ไปด่าจอร์จว่าโอ้ยเป็นคนที่ผิดปกติคนที่มีเสียงในหัวเนี่ยควรไปพบแพทย์พบหมอก็มึงด่าจอร์จเนี่ยอียาน มึงไม่อายปากมึงเหรอตอนนี้นะกูถามก่อนลูกมึงน่ะไลฟ์สดด่าจอร์จออกสื่อพวกมึงไม่อายปากเหรออียาน ฮะ ถ้าเป็นกูเดี๋ยวกูไม่กล้าออกมายุ่งเรื่องจอร์จเลยเพราะกูเพิ่งด่ามันไป มึงไม่อายเหรออียานหรือมึงหน้าด้านเหรอ ฮะ ขอโทษกันนะเออพี่ส้มโอสวัสดีครับ เนี่ยครับไอ้พวกนี้นี่ลิ้นไม่มีกระดูกมันพลิกได้ตลอดเวลาครับสันดานคนพวกนี้ นี่เพิ่งด่าผู้ช่วยจอร์จไปเรื่องเสียงในหัว แล้วอีดำลูกนอกไส้มันนี่ก็ออกมาไลฟ์สดนะครับว่าอีจอร์จฉ่ำเลยนะครับหาว่าจอร์จเนี่ยทำไมต้องถามเป็นเรื่องถามถึงหมายทรงหมายสารทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ไปทิ้งระเบิดให้มันไม่มีคำว่าขอโทษครับเอาอยู่ๆมึงจะมาเลียจอร์จเหรอมึงทำได้ยังไงอะฮะอียาลิ้นพันคางแล้วตอนนี้นะกูว่ามึงน่ะ <laughs> ลิ้นพันคางหมดแล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานก็พันคอมึงตายลิ้นมึงอะอียานอุ้ยจะเลียจอร์จเหรออุ้ยตายแล้ว อุ้ยจะเลียจอร์จเหรออุ้ยตายแล้วย้อนกลับไปดูบ้างนะจ๊ะสามวันก่อนมึงด่าใครด่าจอร์จ ไม่อายเนาะอียาน ถ้าเป็นมึงนะกูเอาปิ๊บคุมหัวเลยอียานเอ้ยสภาพ สภาพ พวกมึงคบกันนะปกติหรือเปล่าใช่ผมซอพวกมึงปกติหรือเปล่า เอากูไม่มีฝั่งกูตำหนิจอร์จได้กูไม่สนใจ เออ กูตำหนิได้ เออแล้วถ้ามันอียานบอกว่าไงนะ เนี่ยบูมน้อยกับนาทีเนี่ย ก็ วันดีคืนดีสามวันดีสี่วันร้าย ปกติกันหรือเปล่าเมื่อสามวันก่อนยังออกมาปกป้องจอร์จอยู่ เอา แล้วเมื่อสามวันก่อนมึงใส่อีจอร์จยับเลยเรื่องเสียงในหัวอียานมึงก็บอกเองไม่ใช่เหรอว่าตดมึงยังเสียงดังกว่าเสียงในหัวอีจอร์จหาว่าอีจอร์จเป็นไบโพล่า สารพัดพวกมึงไม่ปกติพวกมึงอยู่ฝั่งเดียวกันเอาเดี๋ยวแหกกันเดี๋ยวดีกันเอ้าเมื่อสามวันแหกอีจอร์จไปนี่เอ้าเอาวันนี้ยานดีกับจอร์จแล้วเหรอคะ ฮะมึงถามจอร์จไหมว่ามันอยากดีกับมึงไหมเออ สภาพมึงแต่ละตัว กูมันก็ละฝั่งมันปกติอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยวเอ้ามึงจะให้กูไปปกป้องอีจอร์จได้ไง อันไหนที่มันทำไม่ถูกกูก็ตำหนิสิกูไม่ปกป้องคนผิดเหมือนมึงที่ปกป้องลูกดำมึงน่ะอียาน กูไม่ปกป้องคนผิดอีจอร์จทำอีจอร์จมันก็มีสิทธิ์ของมันที่มันออกมาโพสต์แต่กูตำหนิว่าจอร์จไม่สมควรโพสต์ พี่นาทีสวัสดีครับไม่เหมือนมึงแบบเอ้ยลูกนอกไส้มึงออกมาใส่จอร์จยับทั้งที่จอร์จมันทำตามหน้าที่มันมึงไม่อายเนาะ โอ้ กูไม่กูไม่ต้องการอวยคนผิดวันนี้กูออกมาตำหนิจอร์จเลยวันนี้นะกูบอกเลยเพราะกูเป็นคนตรงๆกับพวกมึงปกติหรือเปล่าก่อนลูกมึงทำผิดออกมาไลฟ์สดด่าอีจอร์จแล้วลบไลฟ์แล้วมึงก็ไปเหยียบอีจอร์จซ้ำแล้วลูกนอกไส้มึงเนี่ยก็ยังเอาพี่โมลีเป็นนินทาใส่ร้ายป้ายสีลูกของอีผู้ช่วยจอร์จหาว่าผู้ช่วยจอร์จไม่ให้เงินลูกสาวไปเที่ยวกับพี่โมลีทั้งที่อีผู้ช่วยจอร์จมันให้เงินลูกมันไปหกพัน มึงปกติเหรอ แทงหลังเพื่อนเนี่ย ลูกมึงปกติเหรออีดำนั่นน่ะวันดีคืนดีออกมาไล่สดด่าเพื่อน จอร์จ ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ เธอไปทำหาหมายสารทำไมเจ้าหน้าที่เขารู้เองจอร์จ เธอทำกับฉันแบบนี้ได้ไง ปกติเหรอพวกมึงเนี่ยเดี๋ยวดีกันเดี๋ยวด่ากันเดี๋ยวกัดกันเดี๋ยวดีกันเดี๋ยวกัดกันเดี๋ยวดีกันเมื่อสามวันเพิ่งด่าอีจอร์จวันนี้ออกมาเลียอีจอร์จอียาน อีลิ้นพันคาง สภาพเนาะ <laughs> ใช่ครับ